ชีวิต มันดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ กรรมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
นักร้องดังจากเวทีประกวดสยามกลการออกอัลบั้มครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เธอโดดเด่นด้วยเสียงสูงอันเป็นเอกลักษณ์ในเพลง ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งผลให้เธอเป็นที่รู้จักทั่วประเทศและยังเป็นต้นแบบของนักร้องรุ่นหลังๆ กว่า สิบ ปีแล้วที่เธอใช้ชีวิตเดินสายโชว์ตัวร้องเพลงในหลายมลรัฐที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอกลับมาเมืองไทยอีกครั้งพร้อมกับผลงานใหม่ที่พร้อมส่งให้แฟนเพลงหายคิดถึงในอัลบั้มที่มีชื่อว่าใจเธอดำยิ่งกว่ากาแฟ เจินเจินบุญสูงเนิน
แผ่นดินทองของเราเผ่าไทย จนบัดนี้ไม่เคยเป็นทาสใคร หากใครรานไม่เคยยอมแพ้ หัวใจแกร่งแท้ แต่งามแน่ อยู่เมืองใดไม่เคยสุขใจ มองแผ่นฟ้านภากว้างไกล แต่ทำไมเห็นไทยวันนี้ เหมือนมีหมอกร้ายบดบังตา เจ็บช้ำจนล้นในสวงคืนคม ดังคนที่เดินลงเหมือนหมดเรี่ยวแรง ขอเบื้องบนได้โปรดดลช่วยบ่งชี้ อยากจะให้วันนี้เหมือนไทยเหมือนเดิม สิ่งห่วงที่รักชาติชูกว่าใคร อยากให้ท่านสุขใจยิ่งกว่าเนื้อใด ขอทุกคนจงหยุดติหยุดคิดแบ่งไทย วอนฟ้าดลใจให้เรารักอย่างเดิม
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดีค่
เจนครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณโสพลใกล้ๆพี่เขาฮะ
โอ้โห อือหือ
ใกล้ๆพี่เขา
มีไม่เยอะนะคะ ที่นักร้องไม่มีปัญหาในการร้องเพลงตอนเช้าในรายการเรา
อ่า
คุณ
อันนี้ไม่มีปัญหาเหรอคะเนี่ย
เป๊ะเลยอ่ะ
ฮะนี่นี่นี่มี
มีปัญหาอะไรฮะ
มี
แล้วเหรอคะ
มี เสียงไม่ค่อยดี เสียง
อ๋อ
พลังมันไม่ค่อยออก
เช้าเช้าใช่ไหมฮะ
ก็ปกติตื่นเจ็ดโมงอะแล้วนี่มันกี่โมง
โอ้ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็พี่กนกกันแหละนัดมาซะเช้าเลย
เออเช้าจ้ะ
พี่คุณโสพล
ก็ทั้งคู่เนี่ยทั้งคู่นี่แหละ
เราอยากเจอ ครับ
ครับต้อง
คุณเจนเจนสบายดีแหละฮะ
สบายดีค่ะ
กลับมาอยู่เมืองไทยนานยังฮะ
ได้ปีกับสองเดือนแล้วค่ะ
อันนี้คือกลับมาอยู่ยาวเลยหรือ
อืม
อยู่ยาวค่ะ
ว่ากลับไปไป อ๋อ
ตอนแรกว่าจะจะไม่อยู่ยาว ตอนนี้อยู่ยาวแล้วค่ะ
หายไปไหนมาทั้งหมดคะ
เอ่อ
สิบกว่าปีได้มั้งคะ
ทั้งรวมทั้งหมดละสิบห้าปี
อืม
ที่ ลาสเวกัสใช่ไหมฮะ
คือสองสองปีแรกไปเดินสายที่ยุโรป
อืม
สี่ปีต่อมาเดินสายที่อเมริกา แล้วก็แปดปีสุดท้ายอยู่ที่อเมริกา
โอ้โห
แล้วปีล่าสุดมาอยู่เมืองไทย
โอ้โห
อืม
ค่ะ
อยู่ที่นั่นร้องเพลงด้วย
อืม
เดินสายทั่วอเมริกาค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
ตลอดสิบปีเลยเหรอครับที่อยู่ที่อเมริกาโ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหชีวิตของคุณเจน
อ้โห
จะให้ทำอะไรอยากร้องเพลงเป็นอย่าง
เจิน
มามาแสดงว่า
เดียว
กระแสตอบรับ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
กระแสตอบรับที่นู้นต้องดีมากเป็นสิบปียังสามารถเดินสายอยู่ได้
ก็คือ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ร้องเพลงไทยอย่างเดียวไง เราร้องเพลงจีนได้
อืม
เพลงเวียดนามได้เพลงลาวได้
อ่า
อ๋อ
ก็เดินสาย
เคยบอกกี่ภาษานะที่ร้องเพลงได้
สมัยก่อนนี้ได้ประมาณแปดภาษาค่ะ แต่ตอนนี้เหลือประมาณห้าละ
มันหดไปไหนคะ
หดไปเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
อื
อ๋อค่ะ
ม
คือสมัยก่อนคุณเจนนี่
อืม
จบมชนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ศิษย์เก่ามชนะเคยอ่านประวัติชีวิตของคุณเจินเจินนี่สู้มากตอนกลางวันเรียนหนังสือกลาง
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คืนนี่ร้องเพลงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องสู้ถึงจะชนะไงพี่
ใช่
เออ
อืม
เออ
วันวันเมา
ไม่ต้องเดียวพี่พี่พี่คะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เหมือนเหมือน
ร่าง
พี่
เหมือน
ที่ไร้วิญญาณ
ไอไอไอต้นฉบับบ้างนะคะ
ไร้ค่า
เขาร้องเหมือนนะ
โอ้โห
เหมือนเดิม
เพลงนี้กี่ปีแล้วครับพี่
เพลง
เสียปีสามห้าค่ะ
เกือบยี่สิบปีเรายังรู้สึกว่าเพลงนี้เพิ่งจะไม่
เกือบยี่สิบปี
ผมจำได้อ่ะ
กี่ปีเออ
อะไรนะเปรียบชีวิตคนเรา ที่
เรียบอ่ะลองลองสิลองสิ
ได้ต้องเมาโซเซนี่ เมาโซเซชื่อเพลงต้องสู้
ต้องสู้จึงจะชนะ
โอ้เพลงนี้
อืม
ค่ะ
เพลงนี้คำร้องดีมากและเป็นเพลงที่ดังมากๆของคุณเจินเจินเลยนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงประจำตัวเลยไหมไปไหนต้องร้องเพลงนี้ไหมครับ
มันเหมือนกับเป็นโลโก้ไง
เออ
อ่า
อืม
แล้วทุกวันนี้คนก็ยังขออยู่
เออ
ค่ะ
มันตรงกับชีวิตของคุณด้วยนะใช่ไหมฮะ
ทั้งของของของพี่ด้วยแล้วของทุกๆคนนะนะเพราะจริงแล้วคนเราต้องสู้กันทุกคนนะ
อืม ต้องสู้อะค่ะอืม
เออไม่ว่า
แต่แต่เพลงที่ร้องเมื่อสักครู่นี้
แผ่นดินทอง
ชื่อเพลงแผ่นดินทอง
จากอัลบั้มชุดล่าสุดชุดใจเธอดำยิ่งกว่ากาแฟค่ะ
อุ้ยทำไมไม่ยิ่งกว่าดินยิ่งกว่าอะไรทำไมต้องยิ่งกว่า
อืม
ก็คือผู้หญิงคนนี้เข้าไปพบรักในขณะที่ดื่มกาแฟด้วยกัน
กาแฟ ว้า
อ๋อ
อ้า
อันนี้ผู้หญิง
ไม่มันเป็นไร
ผู้หญิงคนนี้หมายถึงพี่เจนเจนไหมครับ
ไม่ใช่เป็นแค่ตัวแทน
อ๋อ อ๋
อ่
เป็นตัวแทน จริง
อ
า
ป่ะจริงป่ะ
จริง
เป็นแค่ตัวแทน
เป็นแค่ตัวแทน
ตัวแทนผู้หญิง
เป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผิดหวังในความรัก อือหือ
อืม
แต่พบรักตอนที่จิบกาแฟ
ใช่แล้วค่ะ
จิบกาแฟชิมรักตอนนั้นก็หวานชื่น
อืม โอ้จิบ
ค่ะถ้าถ้าเป็นพี่กนกก็ใจจะดำยิ่งกว่าโอเลี้ยง
จิบกาแฟชิมรัก
โอ้โห
อัลบั้มชุดนี้ชุดที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
ชุดที่เจ็ดค่ะ
เอ้ยเหรอโอ้
ชุดที่
ค่ะชุดที่เจ็ด
โห
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคือบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เรารู้จักกันคือปีสามห้าจริงๆแล้วออกอัลบั้มนี่สามสามหรือสามห้าคะ
สามห้าค่ะ
สามห้า
อือหือ
สามสิบห้า
ออกปุ๊บปฏิวัติเลยตอนนั้น
ตอนนั้นเธอเป็นประกวดสยามกลการมั้ง
มาอุ้ยปีสองเจ็ดโน่นสยามกลการค่ะ
ประกวดใช่ไหมฮะ
ปีเดียวกับคุณเบิร์ตค่ะ
ดัง ปีเดียวกับคุณเบิร์ตนะฮะ
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่เบิร์ดเหรอ
เบิร์ตฮะเบิร์ตธงชัยละเบิร์ตไหนละเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงไอพี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดประกวดด้วยป่ะคะ
ประกวดสิคะ
ประกวด
ประกวดประกวด
เออพี่เบิร์ดเป็นนัก
ครับ
ประกวด
ร้องประกวดเหรอ
ประกวดพี่เบิร์ต
ประกวด
เออตายไปอยู่ที่ไหนมา
ประกวด
ตอนนั้นยังเด็กมาก
อุ้ย
พี่เบิร์ตทำงานแบงค์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ประกวด คุณเจินเจินนี่ร้อง
คือตอนตอนทำงานตอนทำงานแบงค์นี่เขาเขามาอยู่ในในทีวีแล้วนะ
อยู่ทีวี
อืม
แสดงละครแล้ว
แล้ว อ่าใช่
พี่เบิร์ดก็เป็นหนุ่มแบงค์มาก่อนนะเอาทำไมถึง
ค่ะ
เป็นหนุ่มแบงค์ไง
งี้รู้วะอืม
สรุปนี่จะสัมภาษณ์ดิฉันหรือสัมภาษณ์
เออใช่ใช่โทษโทษโทษเอาเอาเอาอัลบั้มชุดนี้ก่อนใจเธอดำยิ่งกว่ากาแฟ
ยิ่งกว่ากาแฟค่ะ
วางแผงหรือยังฮะ
วางแผงวันนี้วันแรกค่ะ
อ๋อวันนี้
อ๋อ
อ่าฮะ
สิบมีนาคมนะฮะ
อ่า
ใจเธอดำยิ่งกว่ากาแฟแล้วเพลงแต่เพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงแบบอีกโทนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ คืออัลบั้มส่วนใหญ่ของเจนเจนเนี่ยจะมีเพลงที่ให้กำลังใจเป็นเพลงที่
ใช่ใช่
จะบ่งบอกของความเป็นไทยไงคะ
อืม
อย่างข้าคือคนไทยเคย
อืม
อืมใช่ใช่
ได้ยินไหม อ่านั่นน่ะอัลบั้มชุดนี้ก็เลยมีเพลงนี้ขึ้นมาด้วยเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเรา
อืม
มันหลากสีเหลือเกินใช่ไหมคะก็อยากจะรวมสีสีเหล่านั้นเนี่ยมารวมกันเป็นสีเดียวซะ
อืม
อ่
อืม
เพราะว่ากลับมาทันเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว
า
ทันค่ะ
ด้วยค่ะ